เสียงเบาแล้วเกิน เพิ่มเสียงนะฮะ
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้
มันมันกดแล้วมันกดแล้วรอได้เลย
หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที
โอ้โห
มาที่ข้ามคลองมารักกันรักกัน
โอ้โหชอบใครชอบใคร
โดนนะไปพ้นฟ้าไปฝันนะ
จ้ะ อ่า
พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวัน
ว้ายระวังตก
ขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
และพบกับฝ่ายชายเฮ้ยขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
เดินหน้ามาหน่อยลูกเดินหน้ามาหน่อย
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
ไหน
ดูสิข้ามคลอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหระวังระวังอย่ายกสูงอย่ายกสูงอันตราย โอ้โหนี่โอ้โหเอ้ยอันนี้
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งขนี้
ทางไหนอะ
หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที มาที่ข้ามคลองมารักกันรักกันถึงน้องอยู่ฝั่งขนนไปพ้นฟ้าไปฝั่งนะพี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุกวันขอให้รักมันผูกพันมารักกันด้วยใจ
ต้มหมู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 อร่อยต้มหมูต้มหมูต้มหมูใส่กระเทียม
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนน
เย้ เอาละครับอย่าเพิ่งลงครับอย่าเพิ่งลงณโอกาสนี้ครับขออนุญาตครับเรียนเชิญนะครับพี่ชายของเราครับพี่ถาวรครับได้มอบของ
รางวัลเล็กๆน้อยๆครับ
ให้กับ
นักแสดงทั้งสิบท่านเอ้ย
แปดครับ
แปดท่านครับ
เออเรียนเชิญครับโอ้โห เออเออนักแสดงท่านไหนที่ฝากท้องอยู่ครับ ไม่มีใช่ไหมครับ
ขอขอตัวแทนหนึ่งท่านครับขึ้นบนข้างบนเลยครับ อันนี้เงินกองกลางนะเงินส่วนตัวยังไม่มานะครับ
ครับผมเป็นซองผ้า
เพราะนายนายเตรียมเงินส่วนตัวมาด้วยนะฮะ
เป็นซองผ้าป่านะครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่พระป่ ครับ
โอ้โหนี่รับไปแล้วนะครับ
อ่า
หาที่ลงตัวนะครับเพราะมีแค่สองร้อยนะฮะ
ที่จะมีเพิ่มให้นักแสดงไหมครับ
ไม่มีครับ
ยังไงรีบไปแล้วนะครับ
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงชุดจากบางสะพานครั
อ่า
บโอ้โห
อีกอีกสักครู่นะครับประมาณอีกสามเพลงสี่สามเพลง
เตรียมนานไหมครับพี่